คลิปนี้แจก Cruel Orochi 5 รางวัล ไปครับผมเสากลางกันดีกว่า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตีดโอ้โห เสียจังหวะหมด ตาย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  เฮ้ยแนนมาครับ ว้าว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 โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งครับ โหลูกซอง ว้าวโคตรคลาสสิกเลย แต่ว่าเขามีตาทิพย์นะเรามีตาทิพย์นะ <laughs> โอ้ยเชลเชลโอ้โหกระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอน เสร็จกันติดร้านแล้ว โอ้ว้าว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  อุ้ยมาแล้วลุมแล้วมาแล้วเสร็จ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  แอะเรียบร้อยเลย มา let's go ลุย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  เรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้แมงปองแมงปองแมงปอง เอเลบัสนะตัวตะกี้นะตัวตะกี้นะเรานายทำเรานะ ไปแล้ว นะไอ้นุ่นเพลินเลยนะ นะโถ มาครับผมเอเลบัสอีกตัวหนึ่ง ว้าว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 เสร็จเลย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 เรียบร้อย <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมีรางวัลมาแจกส่งท้ายปีเป็น Cruel Orochi 5 รางวัล เย้ ว้าวเอาละครับผมสำหรับเจ้า Cruel Orochi นะครับผมยังไม่มีเลยไงแต่เอามาแจกเพื่อนๆก่อนเลยเจ้าตัวนี้เลยครับผมเป็นไอโอโรจิตัวล่าสุดเลยเป็นตัว Limited Edition ที่ เพิ่มเลือดขึ้นมา 10% ครับผมนะ ตัวนี้เลยนะที่มีน้ำแข็งเกาะครับผมแล้วก็หน้าตามันเหมือนแบบเป็นรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถโบราณนะแต่ว่า มันเท่มากๆเลยขอบอกครับผม ผมก็จะยกไอตัวอย่างจากเจ้าโอโรจิตัวนี้นะ เพราะผมไม่มีไงไอตัวที่ผมจะเอามาแจกเนี่ยนี่ครับผม ของผมยกตัวอย่างเป็นเมกาโลดอนโอโรจินะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นตัว limited ใช่ไหมแล้วก็เลือดเท่ากัน นะ ไอโอโรจิตัว limited นะครับผมเลือดจะอยู่ที่ 178,794 นะถ้าเกิดตัน MK3 นะครับผมแล้วก็ speed เร็วที่สุดในบรรดาหุ่นทั้งหมดเลยอยู่ที่ 69 ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมแล้วก็ damage จากความสามารถเนี่ย 8,851 นะแล้วก็กัดก่อนวินาทีละ 70 ครับผมนั่นเลยประมาณนี้เลย อันนะ แล้วก็ครับผมกติกาในการรับ Cruel Orochi ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผม โดยที่ขั้นแรกกด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลย จึ๊กๆกดหรือยัง แล้วก็2นะครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วก็3นะครับผม อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะ ต้องมีใส่ในช่องคอมเมนต์นะครับผมใส่ hashtag WRwinCruelOrochi แล้วก็เว้นวรรคนะครับผมตามด้วย platform แล้วก็ ID แล้วก็ platform ของเพื่อนๆนะครับผม hashtag WRwinCruelOrochi เดี๋ยวผมจะพิมพ์ตัวอย่างเอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมในคำอธิบายใน description นะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเวลาจะก๊อป ID นะครับผม ผมอยากให้เพื่อนๆทำตามนี้เลยนะ เข้าไปที่ตรงส่วนของโปรไฟล์แล้วนะครับผมแล้วก็กดตรงนี้เลย ตรงนี้นะนี่กดเข้าไปเลยครับผมมันก็จะขึ้นมาคัดลอก ID แล้วก็เอาไปวางครับผมอาจจะเอาไปเซฟไว้ในโน้ตหรือว่าเอาอะไรเซฟไว้ในเครื่องครับแล้วก็เอามา paste ลงไปดีกว่าเพราะบางคนครับผมพิมพ์ผิดอย่าง0กับ O อย่างเงี้ย L ใหญ่กับไอ้ L เล็กกับ I ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยผมมันก็จะสามารถสลับกันได้ บางคนก็จะสลับตำแหน่งตัว ID นะผมถ้าเกิดเป็นความผิดพลาดอย่างเงี้ยผมจะไม่สามารถช่วยอะไรได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆลง ID ผิดแล้วได้รางวัลนะเพื่อนๆก็จะไม่ได้รางวัลครับผม แล้วก็รางวัลในรอบนี้นะผมจะเกิดความล่าช้าหน่อยเพราะว่าทาง Pixonic เนี่ยเขาหยุดเทศกาลปีใหม่ครับแล้วก็จะไปเปิดอีกทีช่วงกลางๆเดือนมกราคมเลยเพราะฉะนั้นนะผมถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ผู้ที่โชคดีได้รับรางวัลก่อนหน้าครูเบนได้พันเชอร์อะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าอาจจะต้องรอถึงกลางเดือนหน้าเลยครับผมแต่บางทีก็อาจจะเข้าแล้วตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อนๆก็ลองไปเช็คดูก่อนนะครับผม นะ สำหรับไอ platform ของเพื่อนๆนะถ้าเกิดบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่า platform ของตัวเองคืออะไร platform นี่ก็คือเป็นระบบที่เล่นครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นใน iPhone ใน iPad เพื่อนๆก็คือ iOS นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นในมือถือที่ไม่ใช่ iPhone ก็คือ Android ครับผมเนี่ยใช้ vivo Samsung Oppo อะไรพวกนี้ก็คือ Android หมดเลย ส่วนในคอมนะครับผมไม่รวม Emulator ก็คือจะมี Steam กับ My Game ครับผมสองค่ายนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เล่นในคอมครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น Emulator ที่เอา Android มามันก็คือ Android ครับนะ ประมาณนี้เลยส่วนรางวัลนะครับผมมันก็จะครั้งนี้นะผมรอบนี้นะกับรอบหน้าอาจจะช้าหน่อย รางวัลอาจจะมากลางๆเดือนมกราครับผมเพื่อนๆก็ต้องอดใจรอหน่อยนะเพราะว่า หลังๆเนี่ยครับผมเขาแจกหุ่นได้เร็วมากๆเลยหลังจากประกาศรางวัลใช่ไหมประมาณ 2-3 วันอะไรอย่างงี้ก็เข้าลงจอดของเพื่อนๆแล้วแต่ว่ารอบนี้ผมก็จะยัง จะเลทนิดนึงนะก็อดใจรอผมสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะเอาให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับสุขสันต์วันปีใหม่นะบ๊ายบายวู้ฮู้ Happy New Year ว้าว